ในเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษานะครับมีการเผยแพร่พระพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับก็มีในส่วนของเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครับเขาเผยแพร่พระพระบรมราชโองการนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งหลักการสำคัญของกฎหมายครับก็ว่าด้วยการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ โดยให้บังคับใช้นะครับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ ประกาศที่ออกมานะครับก็ทำให้เกิดกระแสในโลกออนไลน์นะครับตั้งแต่เมื่อคืนครับเพราะเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเขาร่วมกันแสดงความยินดีนะครับแล้วก็วันนี้พวกเขาก็ได้จัดกิจกรรมงานชนเผ่าพื้นเมืองด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะครับแล้วก็สะท้อนถึงศักยภาพด้านต้นทุนวิถีวัฒนธรรมนะครับพร้อมไปกับภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาร่วมทำงานกันหลังจากนี้เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับติดตามกับคุณทัศนีประกอบบุญรายงานเข้ามาจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรครับคุณทัศนีครับ
ไม่เพียงแค่เป็นการเฉลิมฉลองนะคะที่กฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มีผลบังคับใช้ในวันนี้เป็นวันแรกนะคะแต่การรวมตัวของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองจากทั่วประเทศในวันนี้นะคะยังเป็นการสะท้อนถึงความพร้อมของพวกเขานะคะเพื่อที่จะนำกฎหมายนั้นเดินหน้าไปสู่การปฏิบัตินั่นเองค่ะและที่สำคัญพวกเขายังวาดหวังด้วยนะคะว่ากฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นั้นนะคะจะหนุนเสริมศักยภาพบนฐานวิถีวัฒนธรรมนะคะให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและก็สร้างสรรค์สังคมไทยที่สำคัญคือส่วนร่วมการกำหนดนโยบายที่สอดรับกับความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยค่ะ กิจกรรมแรกในงานภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมืองและชาติพันธุ์สร้างสรรค์สังคมไทยเริ่มต้นด้วยการรวมตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาพร้อมด้วยชุดชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองที่สะท้อนตัวตนอัตลักษณ์บนความหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่กว่า หกสิบ กลุ่มค่ะร่วมเดินขบวนนะคะเฉลิมฉลองกฎหมายชาติพันธุ์ด้วยความรื่นเริงไปกับการขับกล่อมดนตรีชาติพันธุ์จากทุกภูมิภาคค่ะต่อด้วยการแปลขบวนอักษรสะท้อนวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์กับการพึ่งพาอยู่ร่วมดูแลรักษาดินน้ำป่านะคะ จากนั้นได้นำเสนอสี่เครื่องมือหรือกลไกที่เป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ทั้งคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานตามมาด้วยกลไกสภาคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และการร่วมจัดทำข้อมูลกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ จากนั้นนะคะพวกเขาได้ทำการแปลอักษรเพื่อเป็นการขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองภาคประชาชนภาคประชาสังคมหน่วยงานภาครัฐพรรคการเมืองต่างๆสังคมโดยรวมนะคะที่ยอมรับความแตกต่างหลากหลายทางชาติพันธุ์ส่วนร่วมสำคัญสนับสนุนให้การผลักดันกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกของไทยได้มีผลบังคับใช้ในวันนี้เป็นวันแรกค่ะ เลขาธิการสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยกล่าวว่ากลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองมีความพร้อมในการเดินหน้านำกฎหมายสู่การปฏิบัติและมองว่าเป็นโอกาสสำคัญโดยเฉพาะกลไกสภาคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์มีส่วนร่วมในการพิทักษ์สิทธิ์และจัดทำนโยบายเสนอต่อคณะกรรมการที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะด้านเยาวชนชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองมองเห็นโอกาสสำคัญนะคะของการหนุนเสริมศักยภาพวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนร่วมสำคัญค่ะในการพัฒนาสร้างสรรค์สังคมไทย
รณรงค์ฐานะ ที่ในวันชนเผ่าพื้นเมืองในปีที่เราต้องร่วมกันแสดงความยินดีกับการมีกฎหมาย ที่เป็นกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกของประเทศต้นทางเป็นว่าเรียกสภาชนเผ่าพื้นเมืองประเทศไทย ตอนพิจารณาในชั้น
ฐานะเยาวชนเองเนี่ยคิดว่า มันจะทำให้เยาวชนของเราเองเนี่ยมีความภูมิใจมากขึ้นที่มี กฎหมายตัวนี้เข้ามาคุ้มครองต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้อายแล้วก็เราจะมีความภูมิใจในความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของเรามากขึ้นค่ะแล้วนอกนั้นนอกจากนั้นเองเนี่ยยังไม่พอคิดว่ามันจะเป็นกฎหมายที่รองรับ ในเรื่องของสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดินทำกินที่ จะเป็นเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองเราเองที่กำลัง ประสบพบเจออยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
เมื่อมีสภาคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทยพวกเราทุกกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะนำสภาพกำลังศักยภาพตัวเองเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานสภาแห่งนี้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับจะเป็นสภาที่เป็นตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์จะทำหน้าที่ในการพิทักษ์สิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับตามที่เรามีบทบาทรวมทั้งจะเป็นหน่วยที่สำคัญในการที่จะติดตาม นโยบายหรือว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่มีผลกระทบกับพี่น้องวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์
ในฐานะผู้ช่วยเลขานุการในคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์หรือบอร์ดชาตินะคะกล่าวถึงความพร้อมของทุกภาคส่วนในการนำกฎหมายสู่การปฏิบัติค่ะ
การเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะการเลือกของกรรมการตัวแทนชาติพันธุ์และการเลือกกรรมการที่เป็นผู้แทนภาคประชาสังคมที่จะเข้าไปนั่งในกรรมการชาติต้องทำให้เสร็จเพราะกรรมการชุดนี้จะมีความสำคัญในการตัดสินใจนโยบายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราเร่งด่วนมากซึ่งตอนนี้ระเบียบเนี่ยเราร่างเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อมีการประชุมคณะกรรมการนัดแรกเนี่ยก็จะเสนอว่ารับรองระเบียบแบบนี้เพื่อจะประกาศใช้ให้เป็นกลไกในการเลือกต่อไปกับอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำตอนนี้เลยคือการทำระเบียบประกาศว่าด้วยการเลือกสมาชิกสภาคุ้มครองและส่งเสริมวิถีกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอันนี้เป็นเป็นกลไกสำคัญมากๆเลย
ในงานยังมีตลาดนัดชนเผ่าพื้นเมืองกว่า ห้าสิบ บูธนะคะ ที่สะท้อนศักยภาพบนวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้มาร่วมกิจกรรมกันตลอดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ก็คือวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ จะมีการจัดงานเสวนาเยาวชนชนเผ่าพื้นเมือง และปัญญาประดิษฐ์ร่วมปกป้องสิทธิ์และกำหนดอนาคตที่สดใส และพิธีเปิดงานรณรงค์สาธารณะเนื่องในวันชนเผ่าพื้นเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการค่ะ กิจกรรมก็ยังมีเรื่องของการแสดงความขอบคุณบุคคลและหน่วยงานที่สนับสนุนและร่วมผลักดันให้เกิดกฎหมายคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งตัวแทนของพรรคการเมืองต่างๆ ตัวแทนของภาคประชาชนที่ร่วมผลักดันร่างกฎหมายด้วยค่ะ ค่ะ คุณรุ่งโรจน์ คุณผู้ชมคะ แน่นอนว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ กฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันนี้ก็มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันเดียวกันกับที่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.อนุทินหนึ่งนะคะ ก็ได้รับการโปรดเกล้าในวันนี้ด้วย นั่นทำให้องค์ประกอบของคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าบอร์ดชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนั้นครบองค์ประกอบในทันทีค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าในการนำกฎหมายนั้นไปสู่การปฏิบัติได้ทันทีค่ะ